อัปเดตกันต่ออีกหนึ่งเรื่องราวของสาวคนนี้ซนซูฮยอนนะคะวันนี้จะมาโต้ข่าวที่เธอเนี่ยแอบชอบกับจีดราก้อนค่ะ นักแสดงสาวซนซูฮยอนนะคะตกเป็นข่าวมานานว่าเธอเนี่ยแอบชอบจีดราก้อนและพยายามทำทุกวิถีทางค่ะทำทุกอย่างเลยเพื่อให้ป๊อปไอดอลหนุ่มแห่งวง Big Bang เนี่ยหันมาสนใจในตัวเธอซึ่งล่าสุดนะคะเธอก็ได้เปิดเผยความรู้สึกแบบหมดเปลือกเลยค่ะเกี่ยวกับข่าวนี้ผ่านทางรายการแท็กซี่ตอนล่าสุดที่ออกอากาศไปเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ซนซูฮยอนยอมรับว่าเธอเองก็ได้ยินข่าวนี้มานาน โดยเธอรู้มาว่าจีดราก้อนชอบสเปคผู้หญิงสวยในแบบยูอาโออิซึ่งเป็นนักแสดงสาวชื่อดังชาวญี่ปุ่นนะคะ และชอบนักศึกษาหญิงมหาวิทยาลัยอีฮวาเป็นพิเศษ โดยข่าวลือที่ว่าซนซูฮยอนได้ทำศัลยกรรมเพื่อให้มีใบหน้าคล้ายกับยูอาโออิและการเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยอีฮวานะคะ และแสดงในมิวสิกวิดีโอของแดซองเพื่อให้ได้รับความสนใจจากจีดราก้อนนั้น เป็นข่าวที่ไร้สาระมากสำหรับเธอค่ะ และที่ประหลาดใจที่สุดก็คือมีคนจำนวนมาก เชื่อว่าข่าวลือที่แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็วนั้นเป็นเรื่องจริงด้วย ซนซูฮยอนนะคะได้ขอใช้เวลาในการออกอากาศของทางรายการแท็กซี่เป็นการปฏิเสธข่าวนี้ ว่าเธอไม่เคยพยายามจะก๊อปปี้ยูอาโออิเพราะทั้งจมูก ตาริมฝีปากของเธอเนี่ยเป็นสิ่งที่ติดตัวเธอมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ส่วนการเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยอีฮวาเนี่ยซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาหญิงล้วนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็เพราะว่าเธอเนี่ยไม่สามารถสอบเข้าเรียนคณะดนตรีของมหาวิทยาลัยโซลได้นั่นเองค่ะ
그거 나오고 요구르트 많이 팔렸어요. <laughs> 자, 거두절미하고 노래 한번 갑시다.
แก้ข่าวไปเรียบร้อยแล้วไม่เกี่ยวเลยหน้าเนื้อของจริง
ใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อ
นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะคืบหน้าหรือไม่คืบหน้ายังไงก็รอลุ้นกันไปแล้วกันนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าค่ะรวบรวมข่าวตลอดวันรออยู่แล้วค่ะกับ
อืม ค่ะ
Inside Roundup